สวัสดีค่ะทุกท่าน สวัสดีพี่ๆนะคะ วันนี้เปิ้ลมาขายบ้าน shape L เขาเรียกว่าบ้านทรง L นะคะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านเดี่ยว มีรั้วรอบขอบชิดแล้ว บ้านอยู่ในโครงการแต่ไม่มีส่วนกลางนะคะ เดี๋ยวดูมุมข้างๆก่อนนะ เดี๋ยวก่อนเข้าไปนะคะ วันนี้เปิ้ลขี่มอเตอร์ไซค์มาถ่ายเพราะว่า อยู่ใกล้บ้านเปิ้ลเองแหละค่ะ ก็เลย มอเตอร์ไซค์ เอาสะดวกเข้าว่านะคะ แล้วนี่เปิดประตูเข้ามานะคะ เป็นประตูบานเลื่อน เป็นบ้าน shape L ทรง L มีสระว่ายน้ำในตัว โรงจอดรถตรงนี้จอดได้2คันนะคะ ขายที่ราคา 3,900,000 บาท เนื้อที่ 100 ตารางวาค่ะ เป็นบ้านใหม่นะ ยัง เก็บรายละเอียด เกี่ยวกับเรื่องเฟอร์นิเจอร์อยู่นะคะ ส่วนอย่างอื่นก็เสร็จหมดแล้วล่ะค่ะ สำหรับตัวบ้านเสร็จหมดแล้ว ก็จะเป็นแบบสระว่ายน้ำระบบเกลือ สระนี่ขนาด 3.50 เมตรคูณ 7 เมตร ภายในตัวบ้านก็จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะคะ มีห้องโถง มีห้องครัว มีห้องนอนที่ขนาดใหญ่นะ แล้วก็มีห้องน้ำในห้องนอนด้วย นี่เอาผ้าม่านเข้าแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องครัวแล้วก็ห้องโถง เราเข้าภายในมาก็จะเป็น เราก็จะเห็นว่ามีซิงค์ล้างจาน มีที่ดูดควันนะคะ ชั้นวางเตาแก๊ส ใครสนใจบ้านสวยๆนะคะ บ้านใหม่ๆเลย มาดูได้นะคะ โฉนดเป็นโฉนดคุดแดงนะคะ พร้อมที่จะโอนได้เลยนะคะ โฉนดเป็นโฉนดลอย ไม่ติดภาระนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังนิดหน่อยนะคะ สำหรับตัวบ้านทาสีขาว หลังคาสีเทานะคะ เป็นประตูบานเลื่อนกระจกนะคะ นี่บริเวณด้านหลังของบ้าน ตรงนี้จะเป็นที่ที่ มีบ้านจัดสรรเป็นของชาวต่างชาติแล้วค่ะ เขาก็ขายหมดแล้ว ก็ เหมือน หมู่บ้านเป็น กระจุกกระจุกอะค่ะ <laughs> ก็จะอธิบายยังไงอะเป็นกระจุกกระจุก เป็นหย่อมๆอะ ตรงนี้โครงการหนึ่งไปอีกนิดหนึ่งก็โครงการหนึ่งแบบนี้ค่ะ นี่ลมพัดเย็นๆนะคะ เดี๋ยวไปดูห้องนอนกัน จริงๆถ้ารูดม่านนี่บ้านจะสว่างมากเพราะว่าเป็นกระจกนะคะ กระจกบานเลื่อน นี่ก็จะเป็น เดี๋ยวค่อยๆดูนะคะ เปิ้ลก็เดิน งงๆอยู่ นี่ ห้องนอนนะคะ มีเตียงนอนแล้ว เอาเตียงนอนมาให้แล้วนะคะ แล้วก็แอร์4เครื่องนะคะ แถมแอร์ให้4เครื่องด้วย พยายามหาบ้านที่ราคาไม่เกิน3ล้านนี่ยังหาไม่ค่อยได้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าโซนเนี้ย โซนใกล้ๆบ้านเปิ้ลเนี้ย ราคาบ้านมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกค่ะ แต่ว่ามันแพงที่ราคาที่ดินอะ เพราะมันอยู่ใกล้หาด ที่ดินยิ่งใกล้หาดยิ่งแพงนะคะ นี่อีกหนึ่งห้องนอนนะ ที่เปิ้ลบอกเมื่อกี้มี3ห้องนอน 2ห้องน้ำ ห้องน้ำตรงส่วนเนี้ยที่ว่าใช้รวมกันเนี่ย 1ห้อง แล้วก็จะมีอีก1ห้องนอนใหญ่ที่ว่ามีห้องน้ำในตัวค่ะ เดี๋ยวไปดูกัน แต่ตอนนี้เราดูห้องน้ำห้องนี้ก่อน อันนี้เป็นห้องน้ำรวม บ้านหลังนี้อยู่ในเขต ถ้าเปิ้ลจำไม่ผิดนะคะ มันก้ำกึ่งอะระหว่างเขตเทศบาล นายางกับเขตเทศบาลตำบลชะอำอะ เดี๋ยวเปิ้ลต้องเช็คอีกทีนะคะ เอาคร่าวๆแล้วกันว่า เขามาแบ่งเขตทีหลัง มาแบ่งเขตทีหลัง ทำให้เปิ้ลก็เริ่มจะงงๆกับเขตของที่เขาแบ่งนะคะ แต่ถ้าเป็นบ้านเปิ้ลอะ ชัวร์ๆคือตำบล ชะอำเลย แบ่งเขตเป็นของเทศบาลนายางไหม ก็น่าจะใช่อะ น่าจะใช่เทศบาลนายางนะคะ พอดีเจ้าของแกไปชลบุรีนะ ก็เลยไม่ได้ มันจะมีคลิปเก่าที่เปิ้ลเคยพูดไว้ เดี๋ยวต้องไปดู ไม่เป็นไร อันนี้ไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ <laughs> ถ้าเรามีใจที่จะซื้อจริงๆอะ ขอให้บ้านถูกใจเรา โอเคอยู่ อยู่แบบเงียบสงบไม่วุ่นวาย ไม่มีใครมายุ่งกับเราอะ แค่นั้นพอ นี่ห้องนี้นะคะ เดินออกมาเปิดประตูมาก็จะเป็นสระว่ายน้ำเลย สะดวกสบาย ห้องนี้เป็นห้องนอนใหญ่มาก แล้วก็ มีห้องน้ำในตัว เดินมาก็เจอสระเลย ตรงนี้สามารถจัดสวนได้นะ บริเวณพื้นด้านหน้าเนี้ย นี่เดี๋ยวเปิ้ลเดินดูบริเวณรอบๆบ้านให้ ด้านข้างนะคะ เว้นระยะ โอเค ถูกต้อง นี่เดินได้รอบเลย สวยมากเลย วัสดุที่เขาก่อสร้างบ้านนะคะ เป็นวัสดุเกรด A นะ เมื่อกี้เปิ้ลออกตรงนี้แหละ ตอนที่ถ่ายด้านหลังบ้านให้ดู เป็นโครงการหมู่บ้านจัดสรรแต่ว่าไม่มีส่วนกลางอะค่ะ อันนี้เป็นพวกระบบสระนะคะ ส่วนมากจากที่สอบถามพวกช่างเกี่ยวกับระบบน้ำอะค่ะ เขาบอกว่าระบบเกลือค่ะ จะดีกว่าใส่คลอรีน เพราะว่าเขาไม่เป็นอันตรายต่อผิวอะความระคายเคืองมันดีกว่านะคะ ดีกว่าใส่คลอรีน ราคา 3,900,000 บาท เนื้อที่ 100 ตารางวา อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชะอำ 5 กิโลเมตรนะคะ อยู่ใกล้โรงพยาบาลชะอำ 5 กิโลเมตร ใกล้ถนนเพชรเกษม 5 กิโลเมตร ใกล้หาดบางเกต 4 กิโลเมตร ใกล้หาดชะอำ 5.7 กิโลเมตร ใกล้ตลาดนิคม 5 กิโลเมตร ใกล้ตลาดนัด 3 แยกตอนเย็นนะคะ ที่มีตลาดนัดคนเดินอะ 3 กิโล 400 เมตร เซเว่นอีเลฟเว่น 3 กิโล 500 เมตร แล้วก็ CJ โลตัสนี่ 3 กิโล 400 เมตรนะคะ นี่ก็อยู่ใกล้กับบ้านหลังที่ว่าเปิ้ลขาย 3.5 ล้าน แต่เป็นบ้านมือสองอะ อันนี้บ้านใหม่เลยนะคะ ใหม่เอี่ยม สร้างเสร็จแต่ก็เก็บรายละเอียดเรื่อยๆนะคะ ไม่รีบ สนใจติดต่อมาได้นะคะ